สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ โดยในคลิปนี้เป็นเรื่องของแนวทางปฏิบัติ กรณีที่อบต.หรือเทศบาลเนี่ยท่านนายกได้สั่งใช้บุคคลภายนอกไปปฏิบัติราชการให้กับอบต.หรือเทศบาล โดยที่บุคคลดังกล่าวนะครับไม่ได้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือเป็นพนักงานจ้างของอบต.แต่อย่างใด จะสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการที่ไปปฏิบัติงานให้กับอบต.หรือเทศบาลเนี่ยได้หรือไม่นะครับ โดยในเรื่องนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้มีหนังสือนะครับซักซ้อมแนวทางปฏิบัติเป็นหนังสือที่ว388 ลงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ในรายละเอียดเป็นอย่างไร ในเรื่องนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเขาได้รับการประสานจากท้องถิ่นนะครับในการหารือเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติและการเบิกค่าใช้จ่ายกรณีที่อบต.เทศบาลท้องถิ่นนะครับ สั่งให้บุคคลภายนอกปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่น โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเห็นว่าในการปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยกรณีท้องถิ่นมีความจำเป็นนะครับ มีความจำเป็นที่จะต้องสั่งใช้ให้บุคคลภายนอก เช่นได้แก่อาสาสมัครท้องถิ่นรักษาโรคอาสาสมัครป้องกันไฟป่านะครับหรืออปพรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ปฏิบัติราชการให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการจัดบริการสาธารณะ หรือจัดกิจกรรมสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นออกคำสั่งใช้บุคคลดังกล่าว โดยให้ระบุรายละเอียดเช่น ชื่อนามสกุลตำแหน่งถ้ามีนะครับ ขอบเขตหรือลักษณะงานที่ปฏิบัติ วันที่ปฏิบัติงาน สถานที่ปฏิบัติงาน และกำหนดให้เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็หมายความว่าในการสั่งใช้เนี่ยให้ระบุรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะครับในคำสั่งครับชื่อนามเช่น ชื่อนามสกุลขอบเขตลักษณะงานที่ปฏิบัติ วันที่ปฏิบัติงาน สถานที่ที่ปฏิบัตินะครับ แล้วก็กำหนดในคำสั่งเลยนะครับว่าให้เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ ต่อมาเนี่ยในข้อ 2 บุคคลที่ผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่ง ให้ไปปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่น ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นนะครับ ตรงนี้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่าย ในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นพุทธศักราช 2555 และที่แก้ไขเพิ่มเติม นะครับ เมื่อถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น จึงมีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการชั่วคราวตามระเบียบดังกล่าวได้นะครับ ก็ได้แก่เบี้ยเลี้ยงเดินทาง ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นต้องจ่ายเนื่องในการเดินทางไปราชการนะครับ ในข้อที่3เนี่ยการเบิกค่าใช้จ่ายดังกล่าวตามข้อที่2นะครับ ให้ท้องถิ่นพิจารณาเบิกจ่ายในอัตราของข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล หรือพนักงานส่วนตำบล ตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ยกเว้นกรณีบุคคลดังกล่าวเนี่ยเคยรับราชการเป็นข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล พนักงานส่วนตำบล หรือข้าราชการอื่นมาแล้ว ก็ให้ท้องถิ่นเบิกค่าใช้จ่ายตามระดับตำแหน่งครั้งสุดท้ายก่อนที่ออกจากราชการนะครับ 4เนี่ย เมื่อการปฏิบัติราชการเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ให้ผู้เดินทางไปยื่นรายงานการเดินทางพร้อมด้วยใบสำคัญคู่จ่ายและเงินเหลือจ่ายนะครับ ถ้ามี ต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใน 15 วัน นับแต่วันเดินทางกลับ ทั้งกรณียืมเงินทดลองจ่าย ทั้งกรณียืมเงินและทดลองจ่ายนะครับ โดยแบบรายงานการเดินทางเพื่อขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ และเอกสารประกอบที่ใช้ในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบนะครับ กรณีเดินทางไปราชการเป็นหมู่คณะ จะจัดทำใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางแยกเป็นรายบุคคล หรือจะให้หัวหน้าคณะเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยจัดทำใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ฉบับรวมกันก็ได้นะครับ รวมเป็นฉบับเดียวก็ได้ 5. ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมอบหมายข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล อบต ลูกจ้าง หรือพนักงานจ้างในสังกัดเนี่ยปฏิบัติราชการร่วมกับบุคคลภายนอก เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการปฏิบัติงาน และดำเนินการเบิกค่าใช้จ่ายการเดินทางไปราชการนะครับ ทั้งนี้การเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของข้าราชการ พนักงานลูกจ้างของท้องถิ่นเนี่ยก็ให้เป็นไปตามสิทธิ์ของบุคคลนั้นนะครับ นี่คือ แนวทางปฏิบัติกรณีที่ อบจ.เทศบาลหรืออบต.สั่งใช้บุคคลภายนอกเนี่ยไปปฏิบัติราชการให้กับ องค์กรท้องถิ่นนั้นๆนะ